OTOPขายดี SME ขายรวยนะครับ ผมเก่งไกรวิทย์ครับ รายการนี้วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เก้าโมงเช้าทางสยามธุรกิจแชนแนลนะครับ เปิดโอกาสให้กับ SME ทุกขนาด OTOP ทุกชนิด และธุรกิจทุกประเภทเข้ามาแนะนำในรายการของเราได้เลย เชิญครับคุณกิ๊กซี่
ค่ะ
พิธีกรภาคภาษาอังกฤษของเรา
วันนี้เรามาดูข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของทุกๆท่านกันนะคะ
ครับ
ความสำเร็จเมื่อมองทางไกลมีชื่อว่าความฝัน เมื่อเดินเข้าใกล้เปลี่ยนชื่อเป็นเป้าหมาย เมื่ออยู่ในมือมีชื่อว่าความสุขค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับต้องประกอบรวมกันนะครับ คนทำธุรกิจต้องมีความฝันนะครับ ถ้าคุณฝันได้ไกล คุณก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ทำให้คุณนั้นเดินทางไปสู่เป้าหมายที่คุณมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับนักธุรกิจหนุ่มนะฮะ แนะนำตัวเลยครับ
ครับผมณภัทร ฉิมพลอยนะครับอ่าจากบริษัท SEIKIINTERNATIONAL นะครับอ่าอยู่ที่ระยองนะครับอำเภอเมืองครับ
ครับ คุณณภัทร ฉิมพลอยนะครับเป็นนักธุรกิจหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ
ครับ
เดินทางมาจากจังหวัดระยองนะครับ อยู่อำเภออะไรครับ
ครับ อยู่อยู่อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองนะครับทำธุรกิจในด้านของ
ใช่ครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นครับอัตโนมัติครับ
น่าสนใจนะ
ครับ
หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ทำงานอัตโนมัตินะครับ
ใช่ครับ
รุ่นใหม่ล่าสุดอยู่ในมือคุณ
ใช่ครับอ่าเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดฮะก็คือทำงานได้สามโหมดทำงานได้สี่โหมดนะฮะอัตโนมัติเลยนะครับ
นะครับ ครับ ความพิเศษก็คือ
ก็คือสามารถปล่อยอ่าแล้วก็ให้ทำงานโดยอัตโนมัติโดย
อ๋อ
โดยที่คุณไปไหนก็ได้ก็แล้วแต่ฮะ หุ่นยนต์ก็คือจะทำงานอัตโนมัติเลย
เปิดทิ้งไว้เลยนะครับ ให้เขาทำความสะอาดในบ้านของคุณไปในระหว่างที่คุณไม่อยู่บ้าน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องกังวลกลับมาบ้านสะอาดเลยนะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันครับ
ครับพร้อมทั้ง พร้อมพร้อมทั้งกลับไปใช้ได้ด้วย
หมายความว่าคุณไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมด
ใช่ครับ
เขาเดินกลับไป
ชาร์จเอง
ชาร์จไฟตัวเองได้ด้วยน่าสนใจมากครับนะฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนนะครับ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจร OTOP สายบัว OTOP ห้าดาวความภูมิใจคนคันนายาวกรุงเทพมหานคร น้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน Two Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจร เอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร ไทยเฮิร์บบิท ดอท คอม คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิท หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษโดยนายสิริองค์อังคสกุลเกียรติประธานหอการค้า ชามโตก๋วยจั๊บยวนสูตรเวียดนามจากอุบลราชธานีขายแฟรนไชส์และสอนสูตรนะครับแผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า เอช ดี คมชัดสูง โอ พี Leather กระเป๋าหนังสั่งได้ชิ้นเดียวในโลกภาพสวยตามสั่งงานหนังทำมือ แสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนนะครับ ติดต่อโฆษณาเข้ามาในรายการนี้ได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏหน้าจอนะครับ ไปทำความรู้จักกับเรื่องราวของเขากันเชิญครับ อธิบายเลยความพิเศษของเจ้าหุ่นยนต์ robot นะดูดฝุ่นของคุณ
ครับก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้คือก็คือสามารถทำงานได้อัตโนมัตินะฮะ
ครับ
การทำงานคือเราสามารถตั้งเวลาการทำงานได้คือในเจ็ดวันเนี่ยจะให้มันทำทุกวันเลยก็ได้นะครับพอพอพอเวลา สิ้นสุดการทำงานหรือว่าแบตหมดเนี่ยมันก็กลับชาร์จไปชาร์จอัตโนมัตินะครับ
ซื้อ แล้วจะมีอุปกรณ์ประกอบด้วยอะไรบ้างในภาพ
ครับจะมี user manual นะฮะมีอะแดปเตอร์มีตัวม็อบนะครับแล้วก็มีฟิลเตอร์เป็น
ครับ
spare ให้แล้วก็มี dock station สำหรับชาร์จ
ครับ
แล้วก็มีแปรงสำหรับ cleaning เวลามันสกปรกนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีรีโมทสุดท้าย จะมีสองสิ่งก็คือแปรงปัดมีให้สี่ชิ้นแล้วก็มีสกรูเป็น spare ครับ
ครับ
ก็คือมันสามารถที่จะเข้าไปวิ่งตามซอกนะฮะตามมุมใต้เตียงใต้โต๊ะได้หมดเลยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็สามารถวิ่งซิกแซกทั่วห้องนะครับ
ครับ
แล้วก็วิ่ง สุ่ม เวลาเวลาเจอสมมุติเวลาว่ามันมันเจอสิ่งที่สกปรกมันก็จะวิ่งเข้าไปหาเลยฮะแล้วก็ cleaning อัตโนมัติครับ
นี่คือพลิกดูด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราได้ชมของจริงแน่นอนนะครับกับการทำงานเรามีคลิปให้ดูด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ดูภาพนิ่งนะครับ
ใช่ครับ
ให้ได้น้ำจิ้มไปก่อนนะครับ คราวนี้ไปดูของจริงกันนะครับคุณผู้ชมครับ ตั้งใจดูนะฮะ เรื่องราวนี้น่าสนใจต้องดูของจริงครับอ่ะไปชมเลยฮะ นะครับ เชิญอธิบายไปด้วยนะครับ หุ่นยนต์ robot ตัวนี้นะครับนะครับทำงานดูดฝุ่นอัตโนมัติเนี่ยได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ยังสามารถกลับมาชาร์จได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ เชิญอธิบายเลยฮะ
ครับอ่า
เราพาไปรู้จักกับหุ่นที่มีชื่อว่า
kaidobot ครับ
kaidobot นะฮะ
ครับก็คือภาพแรกคือเวลางานออกมามาทำงานของมันนะครับ
ครับนี่เลยครับมีปลั๊กนะฮะเจ้าหุ่นนี้เมื่อ
ครับ ครับแล้วก็โหมดแรก
เมื่อชาร์จไฟเต็มเขาก็จะหมุนนะฮะ
ครับ วิ่ง spiral นะฮะ
สไปรัลคือ
อ่าวิ่งเป็นรูปอ่าก้นหอยนะครับ
ครับ
แล้วก็วิ่งล็อกกำแพงนะครับ
อืมนะฮะ
เสร็จปุ๊บครับวิ่งล็อกกำแพงทั่วห้อง นะฮะแล้วก็วิ่งแบบสุ่มนะฮะสุ่มทั่วห้องเลยนะครับ
คือ เรียกว่าเป็นการสุ่มจับความสกปรก
ใช่ใช่ครับ
นะฮะอารมณ์เหมือนถูบ้านและทิศทาง
ใช่ครับอันนี้เป็นจะเป็นอ่าเป็นตัว S นะครับจะวิ่ง
อ๋อ
ซิกแซก
เราโปรแกรมได้
ตัว S อ่ามันทำงานอัตโนมัติของมันเลยครับ
อ๋อทำงานอัตโนมัติเขาคำนวณมีมันสมองทำงานด้วยตัวเองเลย
ใช่ใช่ ครับตัวเมื่อกี้มันจะเป็นอ่ากันตกนะครับมีเซ็นเซอร์กันตกไม่ให้มันตกนะครับ
อ๋อครับ อ๋อครับ
นี่นะครับ
การตกคือหมายความว่า ถ้าเกิดสมมติบ้านเราเนี่ยนะครับ มีบันได
ใช่ครับ
พอเขาทำความสะอาดมาจนถึงตัวที่จะต้องหล่นเครื่องพังแล้ว ตรงขอบเนี่ยเขาจะดีดกลับมา
จะวิ่งกลับมาครับ
อ๋อ
ใช่ครับจะวิ่งกลับมาเองอัตโนมัตินะฮะ
วิ่งกลับมาได้ด้วยตัวเองนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะ นี่ฮะดูฮะ นะครับ
แล้วก็เข้ากลับเข้าชาร์จเองเองอัตโนมัตินะครับ
พอแบตหมดเขาก็สามารถที่จะวิ่งกลับมา
วิ่งเข้าชาร์จเอง
ชาร์จไฟได้ด้วยตัวเองแล้วเขารู้ด้วยว่าจะต้องเสียบตรงไหนล่ะฮะ
ใช่ครับเขาเขามีเซ็นเซอร์จับอะนะฮะ
อ๋อครับ
และนี่โชว์ว่าชาร์จอยู่นะฮะ
อืม ชาร์จไฟพอเต็มปุ๊บเขาก็จะดีดออกไปทำความสะอาด
ใช่ครับ ใช่ครับ
เวียนว่ายตายเกิดวนเวียนอยู่อย่างนั้น
ใช่ครับ
ชีวิตเขา
ใช่ฮะ
นะครับโอเคนะฮะนี่คือหุ่นตัวนี้นะครับนำเข้าจากประเทศ
ครับ อ่าฮ่องกงครับ
โอเคครับราคาเท่าไหร่ครับ
ครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ
โอเคนะฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวชมภาพผมว่าภาพสนุกนะและเชิญคุณกิฟซี่อธิบายด้วยนะครับเจ้า
ค่ะ
kaidobot นี่นะครับ
ค่ะ OTOP Bestseller S M E Millionaire proudly present kaidobot. For those of you who are looking for a smart robot vacuum cleaner which can make your life very easy, I suggest you to contact SEIKIINTERNATIONAL by calling the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP S M E.
ครับถ้าถามแบบว่าตรงๆเลยคือความสะอาดของเขาในการดูดเนี่ยมันสะอาดมากน้อยแค่ไหนที่ว่าเทียบกับคนดูดจากเครื่องดูดฝุ่นทั่วไป
ก็คืออันอันดับแรกเลยคือความสะดวกสบายนะฮะแล้วก็จะเจอพวกอ่าพวกเศษผมที่เราอาจจะมองไม่เห็นหรือว่า
อืม
ขนสุนัขขนสัตว์พวกฝุ่นต่างๆนะครับมันก็จะทำให้อ่า
ครับ
ตัวเนี้ยสะอาดมากขึ้นครับ
อ
มากขึ้นกว่าพื้นทั่วไปืนะครับ
มนะครับราคาอยู่ที่
หกพันห้าร้อย บาทครับ
โอเคนะครับติดต่อซื้อได้นะครับช่องทางจำหน่ายมีไหนบ้างครับ
อ่าทางทาง Facebook ของเรานะฮะ
อ่า
อ่า Facebook
เข้าไปที่ Facebook อ่า
slash ครับ kaidobot นะฮะ
ครับ
หรือว่าตามเว็บไซต์เรานะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไคโดบอท ดอท คอม ครับ
แบบนี้เลยนะครับ
ครับ
มีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมครับคุณคาดหวังความสำเร็จของการทำธุรกิจไว้
อ่าจริงๆแล้วตอนนี้เรากำลังเปิดรับอ่าตัวแทนจำหน่ายนะครับ
ครับ
ทั่วประเทศตอนนี้ก็มีอยู่หลายหลายรายที่ติดต่อมานะฮะก็สนใจก็สามารถติดต่อได้ตาม information ตรงนี้นะครับ
ถามคำถามอีกคำถามหนึ่งว่าสินค้าของคุณเนี่ยนะครับถ้าซื้อกับคุณกับไปซื้อที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยราคาต่างกันไหม
ต่างกันครับ เพราะว่าตามอ่าห้างห้างสรรพสินค้า
ต่างกันยังไงอืม
มันจะเป็นอีกโมเดลหนึ่งซึ่งเขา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 จะมีทั้งค่าโฆษณา
ครับ อืม
ค่าวางสินค้า แต่ของเราเราขายออนไลน์ครับ
ครับ
คุณสามารถซื้อได้ถูกกว่าตามห้างร้านแน่นอนครับ
นำเข้ามาเองแล้วขายเองถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มีค่าโฆษณาเราโฆษณาด้วยตัวเองใช้ลูกค้าแบบปากต่อปากแล้วก็คัดเลือกสินค้าที่ดีสุดมาขายคุณซื้อตรงเอาไว้ง่าย
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องครับขอบคุณมากครับคุณณภัทร ฉิมพลอยจากบริษัท
kaidobotSEIKIINTERNATIONAL ครับเป็นผู้จัดจำหน่ายครับ
อ่า โอเคครับ SEIKIINTERNATIONAL นะครับจำหน่ายหุ่นยนต์ดูดฝุ่น kaidobot ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอให้คุณขายดีและขายรวยนะครับน่าใช้มากครับ